เรียนท่านประธานนะครับแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ผมขออนุญาตตอบเป็นภาพรวมนะครับว่า มีการดำเนินการยังไงและก็ตามกฎหมายกำหนดให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องเรียนในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าทางภาคพลังงานเนี่ย เราแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือทางด้านภาคนโยบายอีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้านภาคกำกับนะครับ ภาคนโยบายเนี่ยจะดูภาพรวมทั้งหมดของประเทศนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจะสนับสนุนการส่งเสริมอะไรต่างๆเนี่ยภาคนโยบายเนี่ยจะดูทั้งหมด แต่ภาคกำกับของเราเนี่ยเป็นหลักก็คือว่ากำกับให้เกิดความเป็นธรรมสะท้อนต้นทุนนะครับแล้วก็กำกับกิจการพลังงานของเราเนี่ยก็คือจะกำกับในเฉพาะส่วนของไฟฟ้า และก๊าซธรรมชาติที่นำมาผลิตไฟฟ้าเป็นหลัก อันนี้ก็คือหลักๆในการกำกับเรานะฮะในส่วนอื่นเนี่ยทางเราไม่ได้กำกับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมัน แอล พี จี หรือแม้แต่กระทั่งแก๊สที่เข้าแท็กซี่ต่างๆเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ดูเราไม่ได้กำกับนะแต่ทางทางภาคนโยบายเนี่ยจะเป็นคนดูโดยภาพรวมและกำหนดโครงสร้างโครงสร้างอัตราโครงสร้างการคิดราคาเนี่ยตามภาคนโยบายเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายเนี่ยจะดูว่าส่วนไหนเนี่ยทางภาครัฐจะเป็นผู้สนับสนุนก็จะมีนโยบายไปนะครับถ้าเรียนกลับมาปุ๊บเนี่ยฮะ องค์กรของเราเองเนี่ยก็ยังเป็นองค์กรอิสระที่อยู่ภายใต้กระทรวงพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการดำเนินการเนี่ย ตามนโยบายของกระทรวงพลังงานอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเรื่องของก๊าซธรรมชาตินะครับคือก๊าซธรรมชาติที่นำมาผลิตไฟฟ้าเป็นหลักนะนั้นนะเราก็เลยจะดูเรื่องของการกำกับกิจการก๊าซธรรมชาติที่นำมาผลิตไฟฟ้าเป็นหลักแต่ก็จะมีบางส่วน ที่เราไม่ได้กำกับเช่นกันเช่นเช่นก๊าซที่เข้าลงแยกก๊าซ ของของปตท.ที่อยู่มาบตาพุดอันเนี้ยทางเราไม่ได้ดูแต่ทางนโยบายเนี่ยเขาจะกำหนดโครงสร้างมาแล้วว่าควรจะให้ต้นทุนของแต่ละที่เป็นเท่าไหร่ก็แบบที่ทางท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ได้กล่าวถึงว่าเราก็มองเห็นถึงถึงการไม่เท่าเทียมก็มีหนังสือแจ้งไปที่ทางภาคนโยบายก็ติดตามอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ติดตามติดตามอยู่ว่าทางภาคนโยบายจะมีข้อคิดเห็นอย่างไรแต่อันนั้นเนี่ยเป็นส่วนของภาคกำกับไฟฟ้าที่เราต้องการแต่ว่าภาคนโยบายอาจจะมองในมุมอื่นมุมของประเทศว่าเศรษฐกิจที่ต้องการเอาแก๊สธรรมชาติไปแยกต่างๆเนี่ยและเกิดประโยชน์อะไรต่างๆเขาอาจจะต้องมองแล้วก็ มีเหตุผลอะไรก็มาทบทวนกันนะฮะแล้วก็ที่ตามล่าสุดเนี่ยก็คือว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะว่ายังไม่มีการประชุมคณะกบงก็เลยยังไม่ได้นำเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาอันนั้นก็เป็นข้อเสนอของทางกกพไปทางฝั่งเดียวในเรื่องของกิจการกิจการก๊าซธรรมชาติในโครงสร้างราคา ครับถัดมาก็เป็นเรื่องทางโครงสร้างอันนั้นคือก๊าซนะครับทางด้านไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันครับทางด้านไฟฟ้าเนี่ยปัจจุบันยังเป็นโครงสร้างรวมศูนย์อยู่ก็คือการไฟฟ้า ที่ซื้อไฟเข้าระบบเนี่ยก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วภูมิภาคนครหลวงฝ่ายผลิตเนี่ยจะซื้อจากไฟฟ้าที่โรงใหญ่ๆไฟฟ้าแรงสูงเข้ามาภูมิภาคนครหลวงก็เข้ามาแล้วก็มารวมมารวมกันนะฮะรวมกันปุ๊บแล้วก็ส่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ส่งขายการไฟฟ้าภูมิภาคนครหลวงเพื่อไปขายให้กับผู้ใช้ไฟรายรายที่เป็นผู้ใช้ไฟรายสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างการดำเนินการตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็จะเขาก็จะมีแผนซึ่งเรียกว่าแผน พี ดี พี เป็นแผนแม่บทหลักในการพิจารณาโครงสร้างโดยรวมไม่ว่านโยบายต่างๆการการรับซื้อไฟฟ้าเข้ามาในระบบต่างๆเนี่ยจะเป็นไปตามแผน พี ดี พี ทั้งหมดนะครับทางกกพเองเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติให้สอดคล้องตามแผน พี ดี พี นะครับไม่ว่าจะโรงไฟฟ้าใหญ่จะเข้าเมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่ทุกอย่างนะกำหนดอยู่ในแผน พี ดี พี นะครับแล้วก็เรื่องของโรงไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าชุมชนที่ซื้อเข้ามาปุ๊บและทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนต่างๆเนี่ยอันนั้นก็จะกำหนดอยู่ในแผน พี ดี พี ทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในแผน พี ดี พี แล้วเนี่ยทางกกพเนี่ยจะมีคนดำเนินประกาศรับซื้อออกหลักเกณฑ์การรับซื้อให้สอดคล้องตามที่ทางนโยบายกำหนด ว่าแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยจะให้รับซื้อเมื่อไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ด้วยราคาเท่าไหร่เนี่ยก็ยังอยู่ใน ที่กปชจะกำหนด คือกำหนดอยู่ในแผน พี ดี พี แล้วจะรับซื้อช่วงไหนเนี่ยกปชจะเป็นคนกำหนดอีกครั้งหนึ่งว่าในอัตราเท่าไหร่ยังไงและทางกกพเนี่ยจะเป็นคนเอาส่วนเหล่านี้เข้ามานะครับก็จากที่รวมเมื่อกี้นะฮะก็คือว่ามีไฟเพราะไฟที่เข้ามาเนี่ยจะราคาไม่เท่ากัน อย่างขยะเนี่ยก็มีเป็นโครงการที่ต้องไปสนับสนุนให้เกิดการเผาขยะต้นทุนอาจจะแพงหน่อยเพราะฉะนั้นน่ะราคาทางนโยบายเขาก็กำหนดมาก็อาจจะราคาจะแพงกว่าโรงไฟฟ้าชุมชนก็ต้องมีการเสริม เรื่องของให้เศรษฐกิจหมุนเวียนก็อาจจะราคาที่แพงกว่าเพราะมีขนาดเล็ก นะครับแม้แต่โรงไฟฟ้าเขาเรียกว่าโซล่าภาคประชาชนนะครับก็มี concept ก็คือว่าให้ให้เกิดความเท่าเทียมแล้วก็สนับสนุนให้เกิดการใช้โซล่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นไปตามแผน พี ดี พี แล้วก็เป็นไปตามที่นโยบายกำหนดทั้งหมดนะครับแต่ส่วนของโซล่าภาคประชาชนเนี่ยก็มองว่าเขาสนับสนุนให้เกิดการผลิตแล้วใช้เองเป็นหลักนะครับเหลือเนี่ยค่อยนำมาขายแล้วก็การนำมาขายเข้ามาเนี่ยก็ต้องไม่กระทบกับราคาค่าไฟก็เลยเป็นการกำหนดที่ที่ออกมาแบบที่ว่าคราวนี้คราวนี้ถามว่าโรงไฟฟ้า โซล่าภาคประชาชนเนี่ยเดิมทีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมนักนะเพราะว่าราคามันค่อนข้างจะไม่ไม่ค่อยสูงนักนะแต่ว่าเราก็เปิดให้ประชาชนติดตั้งได้เต็มที่นะครับปัจจุบันหลังๆเนี่ยก็คือมีคนติดตั้งมากขึ้นแล้วเพราะว่าราคาค่าไฟมันค่อนข้างไปจะไปสูงแล้วก็ตัวพวกแผงโซล่าอะไรต่างๆเนี่ยราคามันลดลงปัจจุบันก็มีการขยายตอนนี้เข้าใจว่าไปสามสิบกว่าเมกะวัตต์แล้ว เพราะหนึ่งลายนะจะเป็นห้าร้อยกิโลวัตต์ถ้าสามสิบเมกะวัตต์ก็หลายพันลายอยู่นะครับปัจจุบันนี้ก็นิยมแล้วก็มีการขยายโควต้าให้ให้กับพวกโซล่าภาคภาคประชาชนไปแล้วนะครับ อันนี้คือในส่วนของของแผน พี ดี พี ที่เราจะต้องเดินตามนะครับราคารับซื้อการซื้อไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามแผนนะครับโดยกกพ.จะเป็นคนออกประกาศกฎเกณฑ์ในการรับซื้อนะครับสุดท้ายเนี่ยได้ไฟเข้ามารวมกันรวมทั้งไฟต่างประเทศด้วยแล้วมาขายให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟอะไรสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นไปตามนโยบายเช่นกันนะครับนโยบายของรัฐบาลเนี่ยกำหนดให้เป็น uniform tariff นะฮะก็คืออัตราเดียวกันทั่วประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไฟฟ้า ที่ใช้ไฟฟ้าในกรุงเทพหรืออยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยที่อยู่ไกลๆเนี่ยก็จะใช้ในอัตราเดียวกันอันนั้นหมายถึงว่าก็จะมีการชดเชยกันระหว่างผู้ที่ใช้ผู้ที่มีต้นทุนต่ำที่อยู่ในกรุงเทพเพื่อไปชดเชยให้กับคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่มีต้นทุนการเดินสายที่แพงกว่าแต่อันนี้ก็คือเป็น นโยบายซึ่งเราก็ต้องเดินตามนโยบายเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นไฟฟ้าก็จะมาแล้วก็เป็นไปตามนโยบายทั้งหมดจนถึงอัตราค่าไฟนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในระบบของเราเองเนี่ยไฟฟ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไฟ สาธารณะไฟฟรีต่างๆอันนั้นก็อยู่ในนโยบายเช่นกันเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเนี่ยก็จะเป็นเป็นไปตามแผน พี ดี พี แล้วก็วิธีการคิดค่าไฟเนี่ยก็ต้องสะท้อนกับโครงสร้าง ตามแผน พี ดี พี เช่นกันนะครับโดยการคิดค่าไฟเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ย ก็เราก็จะนำค่าไฟเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนคือค่าไฟฐานกับค่า เอฟ ที สองส่วนโดยค่าไฟฐานเนี่ยก็จะดำเนินการตามแผน พี ดี พี ดูว่าจะมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าสร้างสายส่งเพื่อรองรับโรงไฟฟ้าหรือการรับซื้อต่างๆเนี่ยที่เข้ามาก็จะอยู่ในแผน พี ดี พี ทั้งหมดนะฮะเราก็จะทำอันนี้เป็นค่าไฟฐานส่วนที่เปลี่ยนแปลงจากค่าไฟฐานในรอบค่าไฟฐานเนี่ยจะมีประมาณสามปีถึงห้าปีจะปรับหนึ่งครั้งนะครับอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากค่าไฟฐานเนี่ยอันนี้ก็คือ เอฟ ที ที่เรากำหนดที่เรากำหนดเข้ามานะครับถ้าตามหลักๆนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าในอดีตนะฮะ ค่าไฟเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็โดยโครงสร้างที่เรามีอยู่ก็คือแก๊สจากในอ่าวเข้ามานะครับแล้วก็เอานำมาผลิตไฟฟ้านะครับก็โครงสร้างเนี่ยค่าไฟเนี่ยจะอยู่ประมาณสามบาทหกสิบ สามบาทเจ็ดสิบในช่วงโควิดช่วงอะไรต่างๆก็จะลดลงมานิดหน่อยเนื่องจากว่าราคาค่าค่าแก๊สธรรมชาติมีราคาถูกถูกกว่าปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงในช่วงดังกล่าวเนี่ย ครับทางเราเนี่ยก็ก็ ก็มาพิจารณาค่าไฟนะครับก็ในช่วงถ้าท่านจำได้เนี่ยค่าไฟจะอยู่ในช่วงโควิดนะเข้ามาเนี่ยราคาจะลงมาลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าหลังโควิดเนี่ยอาจจะมีเชื้อเพลิงที่แพงขึ้นเนื่องจากผู้ผลิตผลิตน้อยลงเราก็เตรียมอะไรต่างๆไว้หมดแล้ว แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นโผล่เข้ามาก็คือในช่วงเปลี่ยนผ่านสัมปทานนะครับจากจากอีกรายหนึ่งไปรายหนึ่งเนี่ย ช่วงเปลี่ยนผ่านรู้สึกจะเป็นปี หกห้า นะครับประมาณมีนานะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนผ่านสัมปทานเนี่ยทำให้การผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยลดลงโดยการลดลงเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปีหกสี่นะครับเนื่องจากว่ารายเก่าเขาจะออกไปราย เขาก็เลยไม่มีการขุดเจาะหลุมเพิ่มเติมทำให้ปริมาณแก๊สลดลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ตั้งแต่ รอบ quarter สุดท้ายของปีหกสี่ลดลงมาลดลงมาต่ำสุดเนี่ยจากแปดร้อยลงมาเหลือสองร้อยนะครับในช่วงปีหกห้าช่วงมีนา นะครับในช่วงนั้นน่ะค่าไฟก็จะแพงต้นทุนเรียกว่าต้นทุนนี่ก็ต้นทุนเนี่ยจะแพงขึ้นไปสูงมากนะครับแล้วก็แก๊สที่เหลืออยู่สองร้อยเนี่ยยังคงสองร้อยอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็จะขึ้นไปตามเดิมถึงแปดร้อยเหมือนเดิมเนี่ยประมาณปีหกเจ็ด กลางปีเพราะฉะนั้นในในช่วงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยเราก็ยังมีค่าก๊าซธรรมชาตินะที่ ที่ในอ่าวไทยที่เข้ามาน้อยนะพอเข้ามาน้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีนำ ในส่วนเชื้อเพลิงอื่นเข้ามาแทนนะครับก็คือ แอล เอ็น จี ที่เราสั่งจากต่างประเทศเข้ามาเข้ามาทดแทนแก๊สที่หายเข้าไปนะครับแต่บังเอิญเจอจังหวะนะในช่วงที่ ช่วงที่ขาดแคลนตรงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ เกิดสงครามรัสเซียยูเครนนะทำให้แก๊สธรรมชาติ แอล เอ็น จี เนี่ยมีราคาสูงขึ้นอันนั้นก็เป็นผลกระทบต่อค่าไฟเป็นอย่างมากนะครับก็ถ้าดูจากจาก ข้อมูลต้นทุนเนี่ย ต้นทุนหลักๆเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปลายปีหกสี่แล้วเพิ่มมันค่อนข้างสูงปีหกห้าก็จะสูงขึ้นอีกนะครับแต่ว่าด้วยทางนโยบายเนี่ยไม่อยากให้มีผลกระทบต่อประชาชนมากนักเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฟื้นจากโควิดนะฮะก็ให้ทางด้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตรับในส่วนนั้นไว้ก่อนแต่คราวนี้พอรับมาปุ๊บเนี่ยมันถึงนี่มันก็ถึงประมาณแสนกว่าล้านเกือบแสนห้าก็ดูแล้วสภาพไม่น่าจะไหวนะครับก็เลยมีเริ่มมีการนะครับให้การคืนคืนการไฟฟ้าออกมาตอนนี้ก็คืนไปบางส่วนบางส่วนแล้วแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นนะเนื่องจากว่าแก๊สเนี่ยจะค่อยฟื้นกลับขึ้นมาแล้วอันนี้ก็ต้องเรียนทางทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนิดนึงนะฮะว่า ปริมาณแก๊สที่หายไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านสัมปทานแต่ว่ามันหายไปอย่างต่อเนื่องเกือบเกือบสามปีถึงจะกลับเข้ามาที่เดิมตรงนี้ก็เลยทำให้ยอดเงินเนี่ยมันค่อนข้างไปสูงนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องเรียนไว้เป็นไว้เป็นข้อมูลในส่วนนี้ก่อนนะครับแล้วก็แบบที่เรียนนะครับว่าส่วนที่หายไปเนี่ยเราเติมด้วย แอล เอ็น จี และ แอล เอ็น จี ตรงนั้นนะมันมีราคาแพงปริมาณแก๊สที่หายไปเนี่ยถ้าทดแทนด้วย แอล เอ็น จี เนี่ยมันเกือบห้าล้านตันนะครับซึ่งเท่าๆกับ แอล เอ็น จี ที่เรามีใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับก็ในช่วงนั้นเองเนี่ยเราก็พยายามจะทำว่าทำยังไงก็คือให้เกิดเสถียรภาพทางด้านพลังงานนะครับเพราะว่าสถานี แปรสภาพ แอล เอ็น จี เราก็ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้เยอะขนาดนั้นก็มีการเร่งสถานีใหม่ขึ้นมานะแล้วก็ช่วงเดียวกันก็เกิดราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างแพง ไอ้ราคาน้ำมันเนี่ยจะมีราคาถูกกว่า แอล เอ็น จี เพราะช่วงนั้นเนี่ย แอล เอ็น จี เป็นที่ใช้กับทางด้านยุโรปทางด้านอะไรเยอะเราก็มีการสับเปลี่ยนนะครับโรงไฟฟ้าหลายๆโรงมาเดินน้ำมันแทนนะเพื่อบรรเทาราคาเชื้อเพลิงไม่ให้มันสูงเกินไปลดลดการใช้ แอล เอ็น จี แต่ก็ต้องเรียนว่าก็ยังคงต้องใช้อยู่เพราะว่าจำนวนเชื้อเพลิงเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะไม่งั้นก็จะมีปัญหา ต่อความมั่นคงของประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆให้เห็นว่าราคาที่มันแพงขึ้นเนี่ยมันแพงขึ้นจากต้นทุนจริงๆแต่ก็มีการให้ทางการไฟฟ้าเนี่ย รับต้นทุนไว้บางส่วนนะครับบางส่วนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเยอะเกินไปเนี่ยก็ต้องมีการปล่อยคืนการไฟฟ้าบ้างนะถ้าในอนาคตเนี่ย ถ้าจะมีการปรับให้การไฟฟ้ารับหรือยังไงเนี่ยอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพิจารณาดูกันได้แต่ว่าในส่วนของกกพเองเนี่ยกกพมีหน้าที่กำกับนะให้สะท้อนต้นทุนนะแต่ทางภาคนโยบายจะมีกำหนดนโยบายอะไรต่างๆมาที่จะช่วยสนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการตามนโยบายครับแต่ว่าก็ต้องมีการกระบวนการต่างๆนะให้เป็นไปตามที่พรบกำหนดครับ อีกส่วนหนึ่งนะฮะในส่วนของ ไฟฟ้าที่บอกว่ามีเกินนะครับอันนี้ โดยโดยข้อเท็จจริงเนี่ยทาง หน่วยงานที่เป็นคนดูแลแผนรวมของประเทศเนี่ยเป็นทางด้านภาคนโยบายนะเป็นคนวางแผนและดูรวมทั้งหมดแผน พี ดี พี เนี่ยอาจจะมีการปรับอาจจะมีการปรับอยู่ตลอดอันนี้ทางภาคนโยบายเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูว่าช่วงไหนมีการเปลี่ยนแปลงมีนัยสำคัญต่างๆเนี่ยก็จะมาปรับแผนเป็นระยะระยะระยะทั้ง พี ดี พี ดี พี ฉบับ สองพันสิบห้า สองพันสิบแปด สองพันสิบแปด ปรับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่จะมีตามมาอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับคราวนี้ว่าในส่วนของแผน พี ดี พี เนี่ยเขาออกแบบไว้สำหรับการใช้ไฟฟ้าในระบบนะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยนอกระบบก็คือมีการผลิตไฟฟ้าใช้เองไม่ว่าจะเป็นโซล่าที่มันราคาถูกลงมีโรงงานติดมากขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีการขยายตัวขยายตัวปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ความต้องการไฟฟ้าในระบบเนี่ยลดน้อยลงนะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในช่วงที่เกิดโควิดก็มีการใช้ไฟฟ้าลดลงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็มีการ ลดลดการการใช้ไฟฟ้าลงอันนี้ก็เป็นส่วนเป็นไปได้ว่าทำให้กำลังผลิตเนี่ยอาจจะเกินอยู่บางส่วนแต่ต้องเรียนว่าโดยภาพรวมเนี่ยทางนโยบายเขาก็ได้ข้อมูลจากทางเราไปก็จับจ้องอยู่เหมือนกันว่าจะมีการปรับแผนตามระยะเวลาหรือจังหวะที่เหมาะสมนะครับถัดมานะครับก็ จะเรียนว่าในโครงสร้างตามแผน พี ดี พี นะโครงสร้างที่เราคิดค่าไฟเนี่ยตามแผน พี ดี พี ก็จะมีการปลดโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับโดยโรงไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเราซื้อนะในราคาเดียวนะครับในราคาเดียวอันนั้นหมายถึงว่าโรงไฟฟ้าที่ใหม่ๆเนี่ยจะถูกสั่งให้เดินเครื่องเนี่ยเยอะหน่อยเพราะเป็นโรงไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพดีกว่า โรงไฟฟ้าที่เก่าไปหน่อยนึงก็จะถูกสั่งให้เดินเครื่องน้อยนะครับเออถ้าตาม load load profile เนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือนกับยอดภูเขา อาจจะเป็น base load นะครับ intermediate load แล้วก็ peak load peak load เนี่ยก็จะเดินน้อยหน่อยที่สุด แล้วก็ที่เหลือบางส่วนเนี่ยจะเป็นโรงไฟฟ้าที่สำหรับไว้ standby สำหรับเกิดภาวะฉุกเฉินนะฮะเช่นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนที่กระบี่นะฮะถ้าสังเกตเนี่ยก็คือว่าปกติจะไม่ได้เดินเครื่องเท่าไหร่นะฮะเกิดจะเดินเครื่องเนี่ยก็ต่อเมื่อมีสภาวะที่แก๊สในอ่าวไทยมรสุมเข้าทำให้ส่งแก๊สไม่ได้นะฮะโรงไฟฟ้าบางปะกงนะฮะโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนนะครับก็อาจจะเดินเครื่องน้อยหน่อยอาจจะมีก็จะไว้ไว้สำหรับ backup ตอนมีปัญหาจริงๆในส่วนเหล่านี้ก็จะทำให้ให้ให้มีโรงไฟฟ้าบางโรงเนี่ยเดินบางโรงไม่ได้เดิน หรือบางโรงเนี่ยอาจจะเดินน้อยเพื่อไปเดินเฉพาะช่วงช่วง peak load นะฮะถ้าในระบบเราเนี่ยเราซื้อด้วยสัญญาระยะยาวนะครับมันก็จะเฉลี่ยกันไปนะแต่ถ้าในต่างประเทศเนี่ย base load เนี่ยเขาจะราคาถูกนะถ้า peak load เนี่ยจะราคาแพงมากนะครับก็คือถ้าคำนวณตามด้านราคาแล้วเนี่ยทาง peak load เนี่ยจะแพงเป็น สี่ถึงห้า เท่าของ base load อันนี้ก็อธิบายให้ให้ให้เห็นภาพก่อนว่าโครงสร้างกิจการของเราเนี่ยเป็นซื้อระยะยาวจะไม่เหมือนกับโครงสร้างในต่างประเทศที่เขาซื้อเฉพาะช่วงช่วงที่เดินจริงๆแต่ว่าพอเดินปุ๊บเนี่ยราคามันก็จะขึ้นไปที่ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่าต้นทุนของเราเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าถ้านโยบายจะเฉลี่ยให้มีการแบ่งรับหนี้ต่างๆเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยก็ก็เราก็ยินดีที่จะดำเนินการนะครับแต่ว่าที่เรามองเนี่ยคือมองถึงการสะท้อนต้นทุนแล้วก็มองถึงความสามารถในการดำเนินงานของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยเพราะว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองเนี่ยก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องลงทุนขยายระบบต่างๆในอนาคตก็มองถึงถึงสภาพการของการไฟฟ้าอยู่เช่นกันนะครับ ครับถัดมานะครับก็ถ้าเป็นเรื่องของเงินประกันนะครับเงินประกันเนี่ยต้องเรียนว่าเงินเงินประกันค่าไฟเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราคืนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทหนึ่งและสองแล้วนะครับคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้เอาไปขอคืนนะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยตามที่การไฟฟ้ากำหนดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปขอคืนก็จะได้คืนทันทีเช่นกันครับ ครับอันนี้ก็คือภาพรวมภาพรวมของโครงสร้างกิจการพลังงานแล้วก็ปัญหาที่เราแสดงให้เห็นว่า ค่าไฟเนี่ยมันแพงขึ้นเนี่ยมันแพงขึ้นจากต้นทุนจริงๆนะครับแต่ว่ามีการให้การไฟฟ้าเนี่ยสนับสนุนไปก่อนแต่ว่าไม่ได้แพงขึ้นเฉพาะช่วงเปลี่ยนผ่านสัมปทานช่วงนั้นช่วงเดียวคือมันกินเวลาอยู่ประมาณเกือบสามปีนะครับที่แก๊สที่หายไปแล้วค่อยๆเติมเข้ามาครับส่วนประเด็นอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทาง ทางท่านรองคอยเพิ่มแล้วก็ท่านผู้ช่วยนะครับเรื่องกองทุนครับ
ครับเรียนท่าน ประธานสภานะครับแล้วก็ท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรตินะครับอันนี้ผมกันแจกเรียงนะครับเป็นรองเลขาธิการนะครับขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากที่ท่านเลขาธิการได้ รายงานไปแล้วนะครับในประเด็นแรกที่เกี่ยวข้องกับภารกิจหน้าที่ของสำนักงานกกพนะครับจากพรรคก้าวไกลนะครับคุณพูนศักดิ์นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องของการส่งเสริมพลังงานทดแทนนะครับ ได้เพิ่มขึ้นในสัดส่วน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ เรียนท่านเพิ่มเติมนะครับว่าจากข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเราได้รวมถึงการใช้พลังงาน อาร์ อี หรือพลังงานหมุนเวียนในส่วนที่ไม่ได้จ่ายเข้าระบบด้วยนะครับก็คือผลิตใช้เองเนี่ย ตัวเลขในปัจจุบันเนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นถึงเกือบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่อัปเดตให้ให้ท่านทราบนะครับ ในส่วนของประเด็นที่ท่านพูดถึงขยะนะครับในเรื่องของการส่งเสริมนะครับแล้วก็เกณฑ์การคัดเลือกในการทำรายงานด้านสิ่งแวดล้อมนะครับที่จะเปลี่ยนจาก อี เอ นะครับในกรณีที่โครงการนั้นมีขนาดกำลังผลิตเกิน สิบ เมกะวัตต์นะครับอันนี้เนี่ยก็ ผมเข้าใจว่าท่านทราบอยู่แล้วนะครับอย่างที่ท่านสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายไปนะครับว่ามีคำสั่งคสช.ที่เกี่ยวข้อง ในสี่กับเก้านะครับในเรื่องของผังเมืองแล้วก็การให้การส่งเสริมโรงไฟฟ้าจากขยะชุมชนเนี่ย ยกเว้นการทำรายงาน อี เอ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับทางกกพเองก็ได้ออก ซี โอ พี หรือรายงานด้านสิ่งแวดล้อมนะครับขึ้นมารองรับ การทำรายงาน อี เอ ขึ้นมานะครับก็คือกำหนดมาตรการให้มีการดำเนินงานในเรื่องของการทำรายงานมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย ครบถ้วนนะครับในทุกๆขั้นตอนนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมโครงการขั้นตอนการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขั้นตอนการดำเนินงานและขั้นตอนการรื้อถอนโครงการครับอย่างไรก็ตามนะครับ ซี โอ พี ไม่ได้ปิดประเด็นทั้งหมดนะครับเรามีเงื่อนไขด้วยกัน ห้าข้อนะครับถ้าเกิดว่าการทำโรงไฟฟ้าขยะนั้นเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะผ่านเงื่อนไขในห้าข้อนั้นได้เนี่ยก็จะต้องกลับไปทำรายงาน อี เอ อยู่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับความเหมาะสมในเรื่องของการจะใช้ ซี โอ พี หรือ อี เอ เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของมาตรการทางด้านกฎหมายนะครับซึ่งอาจจะต้องพิจารณาร่วมกันต่อไปว่าจะเหมาะสมเป็นประการใดต่อไปนะครับ สำหรับประเด็นที่ท่านตั้งข้อสังเกตนะครับว่าโรงไฟฟ้าอย่างเช่นสองหรือสามโรงเนี่ยคือมากกว่าหนึ่งโครงการด้วยกันแล้วก็มีขนาดที่ไม่เข้าข่ายต้องทำรายงาน อี เอ แต่มาวางตั้งอยู่ติดกันเนี่ยนะครับประเด็นนี้เนี่ยเราก็มีข้อห่วงกังวลนะครับมาโดยตลอดแล้วเราเองในฐานะหน่วยงานอนุญาตเนี่ยก็ได้มีการหารือนะครับกับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบทางด้านสิ่งแวดล้อมคือสผนะครับในเรื่องนี้นะครับโดยเราก็ได้มีการกำหนดมาตรการในเบื้องต้นนะครับว่าหนึ่งนะครับโครงการนั้นจะต้องมีการแยกนิติบุคคลอย่างชัดเจนนะครับสองนะครับ facility หรือสาธารณูปโภคที่ใช้ในการรองรับ ผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะต้องมีการแยกออกมาจากโครงการให้ชัดเจนนะครับไม่สามารถใช้ร่วมกันได้เพื่อว่าถ้าท่านตั้งแยกโครงการแล้วก็ไม่ทำ อี เอ เนี่ยก็จะต้องมีงาน Policy ซึ่งรองรับครบถ้วนในตัวในตัวเองนะครับ และหากมีการใช้ร่วมกันจะต้องมีข้อกำหนด เอ็ม โอ ยู หรือข้อตกลงนะครับร่วมกันที่จะบอกว่าใครทำหน้าที่ในการรับผิดชอบอะไรในส่วนไหนหากเกิดผลกระทบในสิ่งแวดล้อมนั้นเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เองนะครับในข้อกำหนดที่เราสองหน่วยงานร่วมกันในการพิจารณาเนี่ยเราก็ยังมีด้วยว่าหากมีการพัฒนาโครงการนะครับแล้วมีข้อร้องเรียนหรือข้อห่วงกังวลเข้ามาเนี่ยนะครับหน่วยงานสามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ทางหน่วยงานสผที่เป็นผู้ชำนาญการเนี่ยพิจารณาให้ความเห็นเพิ่มเติมหรือกกพในฐานะหน่วยงานอนุญาตเองก็สามารถที่จะกำหนดเป็นเงื่อนไขนะครับเพิ่มเติมให้กับโครงการต่างๆนะครับเป็นเงื่อนไขประกอบการอนุญาตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ชี้แจงให้ท่านทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของโครงการที่ติดตั้งกัน ส่วนเรื่องของการรับซื้อนะครับในส่วนที่เป็น เอฟ ไอ ที แล้วก็มีการกำหนดว่า หากมีการทำเงื่อนไขของโครงการซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมดีกว่าเนี่ยน่าจะมีอัตราการรับซื้อซึ่งจูงใจมากกว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่จริงๆหน่วยงานภาครัฐก็พิจารณาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราขอรับประเด็นในนี้นะครับว่าจะไปคุยกับภาคนโยบายในการกำหนดแนวทางในลักษณะเช่นนี้ไว้เพิ่มเติมอย่างไรนะครับก็ต้องขอขอบคุณในโอกาสนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการที่ท่านมีข้อห่วงกังวลนะครับว่าการทำโครงการโรงไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยได้มีการกำกับดูแลรัดกุมเพียงพออย่างไรนะครับนี่ก็ต้องเรียนท่านว่า เราได้กกพนะครับเป็นภารกิจหนึ่งในการกำกับดูแลโรงไฟฟ้าไม่ให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่ง ในปัจจุบันจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็ได้มีการปิดนะครับโดยมีการออกคำสั่งทางปกครองนะครับเพื่อจะพักใช้เพิกถอนและมีการออกคำสั่งให้แก้ไขปรับปรุงไปแล้วนะครับในจำนวนทั้งหมด สิบสี่ โครงการด้วยกันนะครับแล้วก็รวมถึงตั้งแต่โครงการขยะนะครับชีวมวลก๊าซชีวภาพหรือแม้กระทั่งโครงการลมเองก็ตามซึ่งอันนี้เนี่ยก็เผยแพร่อยู่บนเว็บไซต์ของทางสำนักงานกกพด้วยนะครับรายชื่อแล้วก็คำสั่งต่างๆที่อยู่ในคำสั่งของสำนักงานกกพครับ อีกท่านหนึ่งครับเป็นความเห็นของทางพรรคเพื่อไทยนะครับคุณภรากรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ขยะมูลฝอยชุมชนนะครับอันนี้ผมเข้าใจว่าก็เป็นภารกิจของชาตินะครับเป็นการทำงานร่วมกันของภาครัฐ ตั้งแต่มหาดไทยในเรื่องของการ กำจัดขยะมูลฝอยชุมชนนะครับแล้วก็ ส่งเสริมให้เกิด Waste to Energy คือนำมาผลิตพลังงานด้วยก็เป็นการร่วมมือของมหาดไทยกับทางกระทรวงพลังงาน อย่างไรก็ตามครับท่านก็เรียนว่ามีข้อคัดค้านทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางเราก็ ยินดีและขอบคุณนะครับก็จะรับไปคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคงไม่ได้มีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่ เป็นเจ้าภาพหลักนะครับแต่เราคงทำงานร่วมกันแล้วก็รับไปหารืออย่างเช่นกรม ของกระทรวงมหาดไทยก็จะเป็นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคณะทำงานร่วมกันหลายๆพื้นที่ด้วยกันนะครับรวมถึงภาคของภาคนโยบายของกระทรวงพลังงานด้วยเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งครับของ ข้อห่วงกังวลของทางพรรคก้าวไกลนะครับของคุณจิรัตน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ท่อส่งก๊าซธรรมชาตินะครับผมเข้าใจว่าเป็นท่อส่งก๊าซที่มาจากทาง โรงไฟฟ้าบางปะกงไปยังโรงไฟฟ้าพระนครใต้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสองประเด็นนะครับว่าทำไมการจัดทำรายงานด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี เอ เนี่ยจึงให้ทางเจ้าของโครงการเป็นผู้จัดทำนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนในเบื้องต้นว่า เป็นข้อกำหนดทางกฎหมายนะครับของทาง นโยบายทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือให้เจ้าของโครงการเป็นผู้จัดทำแต่อย่างไรก็ตามครับ การจัดทำนั้นจะต้องมีที่ปรึกษาซึ่งขึ้นทะเบียนกับทางสผหรือหน่วยงานอนุญาตนะครับก็จะมีกลไกในการกำกับดูแลตรงนั้นอยู่นะครับอันนี้ผมคงไม่ได้ก้าวล่วงไปตอบในส่วนของกฎหมายของกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนในกรณีของแนวท่อครับอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามีสามแนวทางแล้วก็ น่าจะมีอีกแนวทางหนึ่งหรือไม่นะครับอันนี้ผมขออนุญาตชี้แจงเป็นหลักการดังนี้นะครับ ในการเลือกแนวท่อนะครับก็จะมีอยู่ในสองขั้นตอนหรือสองส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือคชก.นะครับกับทางหน่วยงานกกพ.เอง ตอนคชก.เนี่ยนะครับเราทางปตท.หรือบริษัทเนี่ยจะเป็นผู้เสนอก่อนว่าเขาจะไปศึกษาแล้วเขาจะเลือกอันใดนะครับก็จะมี สองสาม แนวทางแล้วแต่ขั้นตอนนะครับก็จะเสนอให้กับทางคชก.ได้พยายามพิจารณานะครับซึ่งมิติในการพิจารณาเนี่ยก็จะประกอบด้วยสามหรือสี่มิติด้วยกัน สำหรับกรณีของคชก.เนี่ยเขาจะพิจารณาในหนึ่งของเรื่องของสิ่งแวดล้อมผลกระทบชุมชนแล้วก็ความปลอดภัย นะครับในส่วนกกพ.เองแล้วก็พิจารณาในลักษณะนั้นเช่นเดียวกันแต่เราอาจจะบวกในเรื่องของความคุ้มค่าทางด้านการลงทุนทางเศรษฐกิจของโครงการด้วยเพื่อไม่ให้เป็นผลกระทบต่อค่าไฟฟ้าของโครงการ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในขั้นตอนเนี่ยก็ได้ผ่านทางคชก.ไปแล้วนะครับเมื่อตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กกพ.เองก็หลังจากผ่านคชก.และกกวลนะครับมาแล้วก็ผ่านการพิจารณากกพ.ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในรายละเอียดนะครับในสามช่องทางเนี่ยก็จะประกอบด้วยช่องทางที่หนึ่งคือเส้นทางถนนบางนาตราดนะครับ ถนนสุขุมวิทสายเก่าซึ่งเลียบทางทางชายทะเลนะครับแล้วก็แนวทางที่เป็นแนวสายส่งเดิมนะครับผมรับทราบข้อมูลมาว่านะครับอันนี้มีการเราได้มีการเลือกนะครับแนวทางนำสายส่ง ด้วยเหตุผลนะครับว่าการเลือกเดินแนวท่อตามสายส่งเนี่ยจะเป็นการใช้แนวท่อแนวแนวทางที่มีการรอนสิทธิประชาชนไว้แล้วเดิมนะครับทำให้มีการไม่ต้องการรอนสิทธิเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการใช้พื้นที่เพิ่มเติมเพียงเล็กน้อย นั่นก็เป็นเหตุผลว่าเราเลือกใช้ทางเดิมที่มีการใช้ทางพื้นที่โครงข่ายไฟฟ้าไว้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งอย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่มีการเลือกแนวแนวแนวท่อนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้มีการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ส่งข้อมูลไปยัง ปิดประกาศตามชุมชนด้วยเพื่อให้มีการอุทธรณ์นะครับคัดค้านได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ที่ส่งข้อมูลกลับมาบ้างเช่นเดียวกันนะครับก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาอยู่เช่นเดียวกันครับกระบวนการก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ขอบคุณครับ